ซูเปอร์เล็กว่าสมมติเนี่ยผมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าคนเนี่ยรุมคนเนี่ยคุณเตะตายหมดไหม
ไม่เหลือครับ
รถถังซุปเปอร์บอลตะวันฉายเนี่ยใครขี้โม้สุด
พี่บอลครับ
สมัยเด็กๆเคยมีคนมาจ้างเราล้มมวยไหมสมัยก่อน
มี
เหรอ
ให้บ้านให้รถมี
อ่าก็รถก็บ้านที่เราอยู่บ้านหลังหลังนี้ไหมหรือไม่
ไม่ครับไม่
หลังรถคันนี้เบนซ์
ไม่ครับก็
เขาจ้างเยอะไหมเหรอจ้างล้มมวยเขาจ้างเยอะไหมจ้างจริง
ก็ตอนเยอะครับพี่บ้านรถแล้วก็เงินสด
ชีวิตนักมวยดูแบบว่าดูแบบซ้อมหนักมากเลยต้องซ้อมทุกวันไหมครับมวยเนี่ย
ซ้อมทุกวันครับพี่ซ้อมทุกวันเพราะว่าเช้าเย็นเช้าเย็น
อ่า โอ้โห
ก็ใจเรียกร้องสองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย
แขนใหญ่ เนาะ เนาะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel Nickynachat นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาคุยเขาเรียกว่าโอ้โหน่าจะเป็นเขาเรียกว่านักมวยที่นักมวยด้วยกันชื่นชมว่าเก่งที่สุดสวัสดีครับซูเปอร์เล็ก
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับซูเปอร์เล็กครับ
ครับผม
Champion of the world, Superlek. Superlek doubling up on that jab. Under a minute remain in this championship main event.
วันนี้มาหาซูเปอร์เล็กอันนี้คือค่ายมวยของซูเปอร์เล็กเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
ชื่อค่ายว่าซูเปอร์เล็กมวยไทยยิม
ครับผม
ตอนนี้มีสมาชิกในค่ายกี่คนครับ
อยู่ด้วยก็ประมาณห้าคนหกคนครับ
แต่ซูเปอร์เล็กรุ่นน้องผมสี่ห้าปีนะปีนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้าครับ
อ่ายี่สิบเก้าเป็นคนที่ไหนอะ
บุรีรัมย์พี่
อ๋อบุรีรัมย์แต่นักมวยอะทุกคนอะสังเกตใครเป็นนักมวยอะหูจะเป็นอย่างนี้นะ นะใครหูไม่อย่างเงี้ยมึงอย่าไปต่อยกับเขานะอย่าไปมีเรื่องกับเขานะถ้าเดินผ่านเขาแบบไปชนเขาอะอันนี้ผมถามหน่อยนะที่หูเป็นงี้คือมันห้อเลือดใช่ไหม
โดนพี่เลี้ยงตบ
เอ้าจริงเหรอลงไปเรื่อยตบ ฮะแสดงว่ามันเป็นนะ จะเก่งไม่เก่งเนี่ยอยู่ที่หูใช่ไหมมีไหมมีนักมวยที่เก่งแล้วหูไม่เป็นอย่างนี้ไหม
มีครับมีมี
ที่บอกว่าโดนไปเรื่อยตบคืออะไรสมัยสมัยก่อนเนี่ยตบจนทนเหรอ
ดื้อครับ
ดื้อ คือสมัยเรียนไอ้อยู่ที่บุรีรัมย์เหรอ
ใช่อยู่บุรีรัมย์
ฝึกยังไงมั่งซูเปอร์เล็กผมอยากรู้ว่ากว่าจะหูจะเป็นเงี้ยโดนบ้องหูเยอะไหม
เออ โดนไปหลายบ้อง
รอ
<laughs> ใช่ซ้อมหนักซ้อมหนักซ้อมหนัก
แต่แต่แต่ว่าถ้าหูแบบนี้ถ้าเราไปเจาะมันหายไหม
โยนเจาะเนี่ยครับใช้สลิงดูดครับ
ผมเคยถามรถถังอะว่าแบบเวลาโดนชกอะยังเจ็บไหมรถถังบอกไม่เจ็บเลยทุกวันนี้ไม่เจ็บแล้วแบบซูเปอร์เล็กเงี้ยโดนต่อยเนี่ยยังมีความรู้สึกเจ็บไหม
มันมีช่วงแรกๆพอผ่านไปได้ประมาณประมาณนิดนึงอ่ะมันก็แบบชาไปหมดแล้ว มันก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่รู้สึก
อ่า แต่ซุปเปอร์เล็กนะครับต้องบอกว่าคือคนแรกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบคุยกับรถถังรถถังชอบโทรมาโม้เวลาเขาจะมีแมตช์อะไรอะเขาชอบโทรมาโม้ว่าปีนี้เขามีกี่แมตช์กี่แมตช์กี่แมตช์เซ็นสัญญายังไงก็ชอบโทรมาโม้แต่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยรถถังก็โทรมาโม้แต่เป็นคนแรกที่ผมถามรถถังว่ามั่นใจไหมน้องรักรถถังบอกโอ้โหซุปเปอร์เล็กเก่งมากพี่คือคนแรกเลยอะถ้าคนอื่นรถถังจะบอกสบายพี่ชายแต่ซุปเปอร์เล็กนะครับคือคนแรกที่ผมถามว่ารถถังไหวไหมน้องรักโอ้โหพี่ซุปเปอร์เล็กเก่งมากคือคนแรกเลยที่ไม่มั่นใจว่าชนะคุณได้
ก็ดีใจก็ภูมิใจนะเพราะว่าเพื่อนร่วมอาชีพชมเงี้ยครับ
ตั้งแต่ดู ONE มานะไม่เจอซุปเปอร์เล็กแพ้เลยผมอะหลังๆเนี่ยไม่เจอเลยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ไม่แพ้มา นานยัง
ชกในรายการวันก็แพ้ครั้งหนึ่งครับตั้งแต่ปีหกสองแล้วก็ย้อนกลับไปในไกลหน่อยก็จำไม่ได้ว่าแพ้ตอนไหน
เหรอ
ใช่ครับ
โหสุดยอดนะเวลาขึ้นชกเนี่ยยังมีตื่นเต้นไหมแบบออกไปแบบเดินเวลาแบบเขาเปิดตัวซูเปอร์เล็กเดินออกไปเนี่ยยังมีเสียวไม่ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยซูเปอร์เล็ก
เอ่อทุกทุกวันนี้ตื่นเต้นกับบรรยากาศชอบบรรยากาศแบบบางครั้งน้ำตาคลอก็มีนะแบบ
น้ำตาคลอเพราะว่า
เสียงเชียร์เราครับ
ดีใจอ่ะ
เสียงเชียร์ดีใจที่ว่าคนเข้ามาดู
อ่า
เหมือนล่าสุดเลยรายการที่อเมริกาผมผมภูมิใจมากเป็นการชกที่อเมริกาครั้งแรกของผมแล้วแบบว่าคนไทย
อ่า
คนไทยแค่ไม่กี่คนอ่ะที่เขาเข้าไปดูที่เขาเข้ามาแล้วส่งเสียงเชียร์แบบเรารู้สึกแบบตื้นตัน
อ๋อเพราะจำได้เพราะว่าเวลาไปต่อยอเมริกาเนี่ยนักมวยคนอื่นเนี่ยเขาต้องไปเตรียมตัวนานอ่าแต่ซูเปอร์เล็กเหมือนไปแป๊บเดียวแล้วต่อยเลยป่ะ
ใช่ครับ ใช่ผมไปอาทิตย์หนึ่งใช่ครับ
แต่คนอื่นเนี่ยเขาไปเตรียมตัวล่วงหน้า
เป็นเดือนก็มี
ใช่ไหมแล้วทำไมเราถึงไปแค่หนึ่งอาทิตย์เวลงเวลาจับเราไม่ต้องเลยเราไป
ก็เราปรับสภาพที่บ้านเราคือทุกอย่างก็
ลุยเลย ครับ
คล้ายๆกันหมดไม่แตกต่างอะไรกันมากครับ
แบบคุณต่อยเนี่ยซูเปอร์เล็กผมอยากรู้ว่าแบบคุณเจอคู่ต่อสู้เนี่ยคุณมั่นใจไหมว่าคนนี้คุณชนะแน่คนนี้โหสูสีว่ะอะไรเงี้ย
มั่นใจมีครับ
เหรอ
มีครับพี่มีแบบว่าบางครั้งทางทีมงานเขาโทรมาชกคนนี้คนนี้นะชกเราชกกับคนนี้เราก็บอกว่าได้ครับพี่แบบบางครั้งเราไม่ได้คิดอะไรเลยครับแบบเราก็ตอบตกลงเลยแล้วก็แบบมาคุยกับทีมงานนี้ก็ทำได้แน่เชื่อใจได้อะไรเงี้ย
มีนักมวยที่เราเสียวๆบ้างไหมแบบว่าไอคนนี้แม่งน่ากลัวกว่าแม่เขาดีกว่ามีไหม
ก็มันระดับนี้แล้วมันไม่มีหรอกครับ
อ่า
มันมีแต่แบบว่าอยากชกถ้าประกบเจอคนที่แบบว่าสมมติว่าขึ้นกับคนนี้โอเคผมอยากชกเขาโอเคอย่างเงี้ย
อืม แต่ผมไม่ชอบเวลาคุณต่อยกับรถถังนะมันนะสูสีนะ
สูสีมาก
นะ
ใช่รถถังมันเก่งอ่ะรถถังเก่งอ่ะเขาโดนอาวุธแล้วเขาอยู่ได้
อ่า แต่ญี่ปุ่นที่ว่าเก่งๆอ่ะผมดูอ่ะเจอคุณเตะขาไหม้เลยนะสงสารเขาไหม
เอ่อถ้าบนเวทีไม่สงสารครับถ้าเราสงสารคู่ต่อสู้แล้วคู่ต่อสู้ก็สามารถโจมตีเราได้เหมือนกันคู่ต่อสู้สามารถแหวงมากัดเราได้
เออญี่ปุ่นที่ต่อยกับซูเปอร์เล็กเนี่ยคนนั้นก็เก่งมากทาใช่ป่ะ
ทาเครุใช่ครับ
ทาเครุจะมา
ใช่
ทาเครุก็เก่งมากนะ
บางคนก็เหมือนแบบมองว่าผมโดนน็อกนะมองว่าผมโดนทาเครุน็อกแต่ว่าในตัวผมได้ไปดูศึกษาเขาชกมาแค่ครั้งสองครั้งผมรู้เลยว่าก็เหมือนที่พี่พูดว่ามั่นใจไหมพอผมขึ้นเจอทาเครุปุ๊บผมว่าผมมั่นใจ
ครับ มั่นใจเลย
มั่นใจข้างนอกเขามองว่าโดนน็อกแน่นอนอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นเบอร์ต้นๆระดับโลกอ่ะพอเขาประกบขึ้นมาปุ๊บเราก็แบบเหมือนแบบคิดในใจว่าสิทธิ์เราแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม อ่าแต่ผมว่าไปดูคลิปย้อนหลังอ่ะมันมีคนทำคลิปมาว่าทาเครุโดนซูเปอร์เล็กเตะขาทั้งหมดกี่ครั้งอ่ะหูเกือบร้อยนะเตะขาเขาอ่ะ
ครับ
อันนี้คือศึกษามาก่อนไหมว่าต้องเตะขาเขาอย่างนั้น
คือเขาไม่ป้องกันตัวเองเพราะว่าเขาโจมตีเงี้ยพี่เขาป้องกันตัวเองไม่ได้เพราะว่าเขามีแค่หมัดที่จะป้องกันเราขาหลักเขาป้องกันไม่ได้
อืม อืม อ่า
มันก็เลยทำให้เราแบบเตะได้สบาย
อ่าเตะขาอย่างนั้นได้พิมพ์ไปถามว่าส่วนตัวไหมว่าเดินได้ได้ยังเพื่อน
ก็น่าจะน่าจะนานอยู่ช่วงที่ชกกันเสร็จเนี่ยสักพักเลยน่าจะพักไปสักพัก
เป็นเดือนมาเดิน
น่าจะเป็นเกือบเดือน
โอ้โหเดินไม่ได้เลยนะ
จะอ่ามันเขาเจ็บเขาชาเงี้ยแบบนั่งไม่ได้อะไรแบบ
แต่เขาก็สุดยอดนะเขาก็สู้จนแบบว่าอันจบนะ
ใช่ครับ
อ่ะคุยกับชีวิตของซุปเปอร์เล็กหน่อยนะครับตอนนี้น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วเพราะไม่แพ้มาแบบนานมากแล้วชีวิตทำไมถึงโอ้ยขนขนเป็นสีทองเนี่ยย้อมเหรอ
ไม่ <laughs> ไม่ได้ยอม
ย้อมอ่ะ
ไม่ได้ยอมไม่ได้ยอม
ดูดิขนแล้วแข้งสีสีทองเนี่ยย้อมปะเนี่ยโกกป่ะเอ้ยหรือคุณมีเมียฝรั่งปะเนี่ยไม่นะ
ไม่ไม่มี
เอ้ยทำไมขนทองอ่ะดูดิขนทองเลยอ่ะเฮ้ยขนเป็นสีทองเลยรู้ว่าว่าขนเป็นสีทอง
รู้
รู้ว่า ดูดิ ดูดิดูดิเขาสีดำนะแต่ขนหน้าแข้งสีทองอะดูดิทองเลยอะ คุณว่าสมมติคุณแบบมันไส้ผมเนี่ยผมจะว่าผมแบบก้มๆเนี่ยคุณเตะเข้าคอผมเนี่ยหักไหม
ไม่หักไม่หักแต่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 สรุปแต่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 สรุป
ไม่หัก แต่สลบ เขาเตะผมเนี่ย ขาเนี่ยผมยังไม่ทาเครูเนี่ยกี่ครั้งขาเขาผมถึงพับ
ถ้าเตะโดนจุดโฟกัสจริงๆไม่เกินสามครั้งไม่ต้องเปรียบเทียบมากก็เหมือนกับต่างชาติไงครับญี่ปุ่นเวลาเขาเตะเขาชอบเตะแบบ
อ่าเออ
คือจุด ผมเคยถามบางครั้งผมเคยถามเขาว่าทำไมถึงเจ็บอะไรเงี้ยมันเจ็บจริงๆเลยมันเจ็บใช่ครั้งเดียวก็เจ็บได้ใช่ครับ
อืม เจ็บ เออ แล้วไม่แล้วแล้วเวลาซูเปอร์เล็กเตะขาเพื่อนขาเขาแข็งๆเนี่ยขาเราเจ็บเองมีไหม
มีครับเวลาถ้าแบบกระดูกด้วยกันอะไรด้วยกันเงี้ยแบบถ้ามันกระแทกกันอะมันเจ็บ
เออเจ็บนะ
ใช่ครับแต่มันอยู่ที่วิธีการเตะด้วย
เออ โอเคเมื่อกี้ขอโทษนะครับแวะไปโฟกัสที่ขน ใต้แข้งซูเปอร์เล็กอยู่บุรีรัมย์เนี่ยทำไมถึงเป็นนักมวยตอนนั้นพ่อเป็นนักมวยไหมหรือว่า
ไม่ได้เป็นครับก็พอดีมีแบบพี่ๆเขาซ้อมมวยก็เห็นเขาไปซ้อมเนี่ยครับก็เลยอยากไป
กี่ขวบตอนนั้น
เจ็ดเจ็ดขวบ
ตอนนั้นเจ็ดขวบมีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังยังนะ
ยังครับตอนนั้นยังก็อยากไปก็ไปซ้อมไปอะไรก็ไปตามพี่เขาด้วยครอบครัวเรายากจนด้วย
อ่า อืม
ก็พี่ก็ติดกับบ้านติดกันนะครับก็เป็นญาติกันเลยก็ไปผมก็ได้ไปดูเขาเงี้ยไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาถึงขนาดนี้เราไปเล่นเฉยๆสมัยเด็กน้อยครับ
อืม อืม อ่า แล้วจากต่อยแบบไปดูพี่ต่อยเล่นๆแล้วทำไมถึงกลายมาเป็นนักมวยจริงจัง
โดยการที่แบบว่าเราชกเราได้เงินจากที่แบบว่าเราเด็กเจ็ดแปดขวบเราหาเงินได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ต่อยครั้งหนึ่งนะ
ต่อยครั้งหนึ่งครั้งแรกเลยครับ
ตอนเจ็ดขวบเราต่อยกับเด็กเท่าไหร่สามขวบ กี่ขวบ ฮะ
เจ็ดแปดขวบเหมือนกันเท่ากันเท่ากัน
อ๋อเท่ากัน อ่า
ก็ได้เงินมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็แบบ
อ่า
เอ้ยเราอายุแค่นี้เราสามารถหาเงินได้
เยอะไหมตอนสมัยก่อนร้อยห้าสิบบาทถือว่าเยอะไหมสำหรับซุปเล็กอืม
เยอะครับ เมื่อก่อนเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนเงินไปโรงเรียนแค่ห้าบาทสิบบาทก็ได้ชกไปประมาณ สามสี่ ไฟก็เลยกลับมาคิดใหม่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะบ้านแถวแถวบุรีรัมย์อ่ะมันจะมีชกแบบเดิมพันกันนะพี่
อืม ครับ อ่า
แล้วผมก็ผมชกแค่ห้าครั้งอ่ะ
ครับ
ผมก็ไปชกเดิมพันไปไปประกบคู่เงี้ยแล้วก็
อืม ตอนนั้นเจ็ดขวบแปดขวบอ่า
ใช่ครับ คือแล้วมีเดิมพันอ่ะมีแบบว่าข้างละสองหมื่น
โหเจ็ดเจ็ดแปดขวบนะนะ
ใช่ครับ
เดิมพันสองหมื่น
ใช่ครับ
คนแทงคืออาร์เนวินมาไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ก็คือทีมงานที่ที่ซ้อมใช่ครับ
อ่า
แล้วก็แพ้แพ้มาแล้วก็ทำให้เราแบบว่าได้กลับมาซ้อมได้กลับมาคิดเลยพี่
แล้วตอนตอนนั้นน่ะเราเครียดไหมเด็กว่าเดิมพันเราสองหมื่นสำหรับเด็กเจ็ดแปดขวบเนี่ยเรารู้ไหมว่าผู้ใหญ่เดิมพันเราสองหมื่น
รู้ครับ
แล้วผู้ใหญ่สั่งเราไหมว่าห้ามแพ้นะเว้ย
ไม่ไม่ไม่ได้สั่งครับก็ให้เต็มที่แต่ว่าก็มีบ้างแบบว่าโดนโดนโดนบ่นโดนว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเสียเงินก็หลังจากนั้นมามันก็แบบเราคิดได้ครับก็เริ่มเริ่มอยากชกเริ่มอยากซ้อมแบบจริงจัง
อืม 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 แล้วมาซ้อมจริงจังมาเป็นนักมวยแบบจริงจังเลยตอนนั้นอายุเท่าไหร่อะซุปเล็ก
ช่วง เก้าขวบก็เริ่มจริงจังเพราะเริ่มเดินสายทั่วอีสานเนี่ยทั่วทั่วจังหวัดทุกทุกจังหวัดนะครับ
ครับ
เหนือใต้เหนือใต้ก็เดินไปมาหมดจนอยากมาชกในเวทีเมืองกรุง
เวทีเมืองกรุงคืออะไรเป็นเวที
คือ เวทีมาตรฐานของเวทีลุมพินี
ครับ อืม
ก็คือกรุงเทพก็ได้มาชกก็เข้ามาในกรุงเทพใหม่ๆก็ไม่ชนะใครเลยสี่ไฟรวด
แพ้หมด
แพ้หมดสี่ไฟรวด
แล้วตอนนั้นเราแบบเราแบบคิดอยากเลิกไหมว่าอุ้ยทำไมในกรุงเทพมันเก่งจังวะ
ใช่ครับแล้วแบบมันก็ท้อพี่เพราะว่าเราเราเก่งมาจากข้างนอกอ่ะตอนนั้นก็ข้างนอกในภูธรผมก็เดินชนะมาหมดอ่ะ
อืม เป็นแชมป์ที่อีสานมา
ไม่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 เคยเป็นแชมป์อีสานครับไม่ใช่ว่าแต่ว่าเดินชนะพวกแชมป์ภาคอีสานมาหมด
ครับ เคยสมัยก่อนสมัยแบบอายุสิบกว่าขวบเนี่ยเคยเดิมพันเยอะสุดเนี่ยคนเดิมพันเรากี่บาทสมัยก่อน
หนึ่งล้าน
โอ้โห่
เอ อข้างละเจ็ดเจ็ดแสนสี่
ข้างละเจ็ดแสนสี่
ยี่สิบห้ากิโลครับ
ตอนนั้นน้ำหนักยี่สิบห้าโล
ยี่สิบห้าโล
โหยี่สิบห้าโลตัวเล็กนิดเดียวนะ
ใช่ครับ
กี่กี่
ปสี่ปสามปสี่
ปสามปสี่เดิมพันเป็นล้านแล้วแล้วชนะหรือแพ้ตอนนั้น
ชนะ
แล้วเขาแบ่งให้เราไหมหรือไม่
ก็มีค่าหักค่าน้ำให้ครับแบบเหมือนเขาเล่นได้เขาก็ให้ให้เงินเรา
อ่า โห
ยี่ห้า
นิดเดียวเนาะ
ยี่ห้ากิโลครับ
นั่นคือสมัยก่อน
ใช่ครับ
แล้วพอมาเข้ากรุงเทพปุ๊บทำไมถึงจำได้ไหมสี่ครั้งแรกแพ้นี่คือแพ้น็อกแล้วไหมซุปเปอร์เล็กหรือไม่
ไม่ครับแพ้คะแนนก็มันมันอาจจะเป็นช่วงพี่มันอาจจะเป็นช่วงพอดีเรายังไม่คุ้นชินกับบรรยากาศยังไม่แบบว่าเคยสัมผัสในเวทีมาตรฐานจริงๆในเวทีใหญ่จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยกลับไปชกที่ภูธรคืนก็สี่ไฟก็แพ้อีก
ครับ อ่า มากรุงเทพสี่ไฟแพ้รวด
ใช่ครับ
กลับไปภูธรโดนอีกสี่ไฟ
ใช่ครับเป็นแปด
แปดแมตช์ติดอ่า
เป็นแปดก็กลับมาซ้อมใหม่ซ้อมซ้อมแล้วก็แบบขอลองอีกสักครั้งหนึ่งแล้วเหมือนแบบเหมือนกับตัวเองหมานกับเดิมพัน
อ๋อถ้าชกชกเดิมพันจะชกดีเหรอ
ใช่ก็เหมือนแบบช่วงเข้ามาในกรุงเทพก็มีกลับเข้ามาคืนใหม่หลังจากแพ้แปดไฟกลับมาก็มีข้างละแสนมาชนะ
อ่า อืม
เดิมพันสามไฟชนะ
รวด
ใช่ครับชนะรวดแล้วก็มีเดิมพันทุกไฟข้างละสองแสนข้างละสามแสนครับ
อ่า อ่าในชีวิตก่อนชกวันเนี่ยเคยแบบเดิมพันเยอะสุดกี่บาทมีหัวคนแบบ
ข้างละ
เดิมเดิมเราอะ
ข้างละล้านเยอะสุดใช่
เราเสี่ยวไหม
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าก็กดดันเนี่ย
อืมแล้วแล้วจากมวยอันนั้นปุ๊บแล้วมาเป็นนักมวยอาชีพดังๆอย่างนี้ได้ไงซุปเปอร์เล็กจุดจุดเปลี่ยนไหมจุดเปลี่ยนชีวิตเราไปชนะใครมาที่แบบว่า
ก็ก็เหมือนผมก็ชกมาห้ายกมาเรื่อยๆพี่ผมก็ชกมาแบบมาได้แชมป์เวทีมวยมาตรฐานมาได้มวยห้ายกคือผมได้แทบทุกรางวัลผมไม่ได้แค่รางวัลหลักๆก็คือสองรางวัลแค่นั้นเองคือทุกรางวัลของมวยไทยที่ผมคว้าแทบหมด
ครับ กวาดหมดแล้ว
ใช่ครับจนเข้ามาในรายการวันแชมเปี้ยนชิพพอเรามาเข้ามาในรายการวันแชมเปี้ยนชิพเราก็แบบเห็นคนอื่นเป็นแชมป์เห็นเขาเป็นระดับโลกก็เปลี่ยนเป้าหมายมาโฟกัสในรายการวันนะครับ
อ่า อ่า ตอนที่เข้าวันใหม่ๆตอนนั้นเรามีไอดอลของเราไหมว่าว่าเราเข้ามาวันเนี้ยเราชอบใคร
ไม่มีครับไม่มีแล้วก็ไม่รู้จักด้วยตั้งแต่ทีมงานติดต่อแล้วก็ได้ไปศึกษาในรูปแบบนวมครับเพราะว่าผมไม่เคยชกนวมเล็กก็ตื่นเต้นดีเพราะว่าตอนนั้นมวยไทยห้ายกผมก็แทบไม่มีคู่ชก
ครับ คือชนะมาหมดแล้วจนไม่มีใครเอากับเราละ
ผมก็ ใช่แทบไม่มีแทบไม่มีคู่ชกรอนานนะครับรอเป็นปีก็มีก็เลยมาชกในในในรายการวันก็แบบลองอีกสักครั้งครับมันมันท้าทายดีอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
เราไปแบบชกครั้งแรกอะเราก็แบบต้องเปลี่ยนสไตล์ตัวเองต้องเปลี่ยนจากมวยฝีมือให้เป็นรูปแบบที่แบบว่าขยันอาวุธมากขึ้นอะไรเงี้ยเลยทำให้รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นดีกดดันดีอะไรเงี้ย
ครับ แต่ซูเปอร์เล็กเป็นคนนิ่งนะเวลาชนะอะไรก็นิ่งๆนะผมเห็นคุณอะไม่ค่อยแบบว่าแบบ ไม่ค่อยนะ
มันก็จะมีบ้างว่าบางไฟแบบเราโดนดูถูก
หรอ
ใช่แบบเราสะใจอะไรเงี้ยมันว่าผมเป็นคนที่แบบชอบเก็บเอาคำพูดคนมาแบบมาพัฒนาตัวเองครับ
อืม
คำพูดบางครั้งเขาด่าเขาว่าอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยสนใจ
อ่า
ไม่ค่อยสนใจผมจะโฟกัสแค่งานของผม
เพราะบางทีเห็นชนะก็ไม่ลงโซเชียลนะไม่ค่อย up story ลงไม่ค่อยลงรูปเข็มขัดบางคนนะเหงื่อยังไม่ทันแห้งเลยลงละเข็มขัดละใช่ไหม
ครับ
แต่สังเกตนักมวยง่ายๆถ้าแพ้จะเงียบไปทางโซเชียล
ใช่
ใช่ไหมอ่าแล้วชนะก็
โดนถล่ม
เอาเหรอจริงเหรอขนาดเป็นนักมวยยังโดน
ใช่ครับ โดนครับโดน
ถล่มเลยเหรอ
การซ้อมก็โดนนะพี่การซ้อมของเราก็แบบเราซ้อมปกติบางครั้งเราเล่นบ้างเราถ่ายนั่นถ่ายนี่ลงมามันก็โดน
ครับ ลง TikTok
โดนเขาว่าใช่ครับเหมือนมาสอนเราอย่างเงี้ยก็มีมาสอนยันโค้ชก็มีครับ
อ่า สอนเราคือนักเลงโซเชียลเลยนะสอนมวยเรา
ใช่
อ่า
มี
เราอ่านไหม
อ่านครับแต่บางก็หัวเราะ
<laughs>
มีอ่าน
เคยตามมาดูโปรไฟล์เขาไหมแบบเอ๊ะเตะแม่งเลย
เคยครับก็เคยมีครับใช่มีเข้าไปดูบ้างมีไปแล้วบางครั้งก็แบบอวตารบ้างบางครั้งก็แบบไม่รู้หรอกครับ
อ่าเคยอยากเตะเกรียนไหม
มันเคยมีนะ
แล้ว
จริงๆมันเคยมีแบบว่าบางครั้งแบบว่าพูดคำหยาบก็แบบประมาณว่า
ยังไงอะ ด่าเราแรง
มึงเก่งกว่ากูมึงมากับกูสักครั้งสิอะไรอย่างเงี้ยมีนะบาง
อยากลองไหม
อยากลอง
เออมันมีนะผมรู้มานะ
<laughs> มีมันมี
มันมีนะนักมวยแบบตามไปเตะเกรียนอะผมรู้มานะมีนะ
มีจริงครับมีมีครับ
มีใช่ป่ะแบบพวกเกรียนคีย์บอร์ดอะหาที่อยู่ตามไปเตะแล้วแม่งเลยอะอืม
ผมคิดว่ามีหมดเพราะเขาไม่ได้มารู้จริงๆกับกับเรานะบางครั้งก็อยากให้เขามาลองดูเหมือนกัน
เออ ตั้งแต่ต่อยมาในวันเนี่ยแมตช์ไหนที่รู้สึกว่าตื่นเต้นที่สุด
ถ้าพูดถึงตื่นเต้นที่สุดก็แบบน่าจะกับรถถังแหละเป็นไฟประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นไฟที่ทุกคนอยากดูแล้วก็เป็นไฟที่ตัวเองโดนดราม่าเยอะที่สุด
ครับ ดราม่าเรื่องน้ำหนักป่ะ
เรื่องน้ำหนักแล้วก็แบบเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วเราอยากชกเพื่อที่จะให้คนดูได้ดูเงี้ย
อืม เออเพราะตอนนั้นน่ะผมจำได้ว่าซูเปอร์เล็กชนะแต่ไม่ดีใจเลยตอนนั้นน่ะ
ใช่ครับก็คือที่ผมไม่ดีใจผมก็
เซ็งเรื่องน้ำหนัก
ส่วนหนึ่งแล้วก็แบบชกกันกับรถถังด้วยใช่ก็เราก็แบบรู้จักกันประมาณหนึ่งเลยแหละเราก็แบบไม่รู้จะดีใจทำไมเงี้ยก็คือหน้าที่บนเวทีเราเต็มที่ทั้งคู่แล้วเสร็จกันทั้งคู่แล้วบนเวทีอะลงมาบนจากเวทีก็ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแบบได้ดีขนาดนี้ได้ดูเดือดขนาดนี้
กับกับน้อง อ่า มันมากเลย
มันใช่แล้วก็แบบผมทำหนักไม่ได้ด้วยถังก็สู้เต็มเต็มที่ด้วยอย่างเงี้ย
อ่า คำว่าทำน้ำหนักไม่ได้เนี่ยมันคืออะไรซูเปอร์เล็กแบบน้ำหนักต้องแค่นี้ห้ามเกินหรือว่า
ใช่ครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ก็ต้องได้ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์
ร้อยสามสิบห้าปอนด์ประมาณกี่กิโลหกสิบเอ็ดก็คือน้ำหนักเราต้องหกเอ็ดเป๊ะ
หกสิบเอ็ดครับ ใช่ครับ
หกหกสิบได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
แต่หกหกเอ็ดจุดสองไม่ได้
ห้ามเกินครับห้ามเกินหกหนึ่งร้อยสามสิบห้าคือหกสิบเอ็ดห้ามเกินหกสิบเอ็ดเงี้ยครับ
แล้วที่ผมเห็นบางคนมันน้ำหนักพอดีแต่ค่ามวลน้ำเกินอะไรมันคืออะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ
คือค่าน้ำของร่างกายครับห้ามเกินประมาณนี้ประมาณนี้ครับมาตรฐานของวันก็มีการตรวจค่าน้ำกับน้ำหนักต้องผ่านไปพร้อมกันทั้งคู่บางคนคิดว่าง่ายไม่ง่ายนะ
ก็สงสารในรถถังกันนะ
ใช่ครับไม่ไม่ง่ายเลยพี่ไม่ง่าย
เนอะแสดงว่ามันยากไหมการทำน้ำหนักเนี่ยมันยากไหม
ถ้าถามว่ายากมันก็ยากครับเราต้องผ่านเกณฑ์ทั้งสองอ่ะถ้าเราผ่านอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็ต้องกลับมาทำใหม่ให้ผ่านทั้งสองกับเวลาแค่สองชั่วโมงสามชั่วโมงที่เหลืออยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ ชีวิตนักมวยดูแบบว่าดูแบบซ้อมหนักมากเลยต้องซ้อมทุกวันไหมครับมวยเนี่ย
ซ้อมทุกวันครับพี่ซ้อมทุกวันเพราะว่าเช้าเย็นเช้าเย็น
อ่า โอ้โห
ก็ใจเรียกร้องสองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย
แล้วอย่าลืมพาผู้ใหญ่ไปสู่ขอล่ะธรรมเนียมไทยเหมือนญี่ปุ่นเด้อ
แขนใหญ่ เนาะ เนาะ ทุกเรียกว่าสมมติเนี่ยผมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าคนเนี่ยลุมคนเนี่ยคุณเตะตายหมดไหมนี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ด้วยนะไอ้นี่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 ไอ้นี่แล้วผมเนี่ยสมมติอะเข้าพร้อมกันเนี่ยคุณคุณสู้ได้ไหม
ไม่เหลือครับ
หมายถึงอะไรไม่เหลือ
ผมอะไม่เหลือผมอะไม่เหลือ
คุณสู้ได้ไหมอะถามจริงเนี่ยห้าคนเนี่ยอะเจ็ดคนอะ ตัวเล็กด้วย อีกสองคนเข้าพร้อมกันเนี่ยคุณเป็นนักมวยเนี่ยคุณยืนตรงเนี้ยคุณยืนตรงเนี้ยมีเรื่องเนี่ยเข้าไปเจ็ดคนเนี่ยคุณสู้ได้ไหมคุณว่า
ไม่ได้ไม่ได้
จริงเหรอ
ไม่ได้
คุณดีนะคุณไม่ขี้โม้นะ ไม่เหมือนซุปเปอร์บอลนะซุปเปอร์บอลแม่งมาเถอะครับผมเตะหลับหมดละเออน่ารักเนี่ยไม่โม้นะ เนอะถ่อมตนนะเนี่ย
สู้ไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยเขาเก่งเนี่ยเขาถ่อมตนนะคุณจำได้ป่ะบอลผมลุมคุณอะมาเถอะผมเตะตายหมดอะแสดงว่าอันนี้รถถังซุปเปอร์บอลตะวันฉายเนี่ยใครขี้โม้สุด อ่ะเลี้ยงเลยเอาเลี้ยงกันแบบขี้โม้อันดับสาม ตะวันฉายรถถังซุปเปอร์บอลซุปเปอร์เล็กครับจัดอันดับนะครับใครขี้โม้สุดนะครับโม้น้อยสุดคือใคร ตะวันฉายรถถังซุปเปอร์บอลโม้น้อยสุดคือตะวันฉาย ไอ้ฉายเป็นแชมป์แต่โม้น้อยสุดโอเคตะวันฉายโม้น้อยสุดตะวันฉายเนี่ยขี้โม้ไหมไม่
ไม่ครับก็
ถ่อมตน
ไม่ใช่ครับก็
อ่า
เอาผลงานตอนฉายใช่
อ่า ไอ้ฉายนะเวลาไปต่อยมวยนะชอบพาผู้หญิงไปดูมวยนะกับกูบัตรไม่เคยมีนะผมบอกขอบัตรนะตอนแรกมีพี่มีพี่พอถึงวันแข่งอะไม่มีบัตรแต่เห็นผู้หญิงอะดารงดาราเต็มไปหมดเลยไปดูอะคุณเคยให้ตั๋วดาราบ้างปะไม่
ไม่ครับ
ไม่นะคุณไม่เอานะเรียบร้อยนะ อันดับสามนะครับขี้โม้น้อยสุดนะครับตะวันฉายซุปเปอร์บอลกับรถถัง ใครขี้โม้กว่า อ่ะ
พี่บอลครับอันดับสอง
บอลขี้โม้สุดเหรอ
พี่บอล แกไม่ใช่ขี้โม้ครับเป็น character ของพี่เขาบางครั้งพี่เขาพูดพี่เขาก็ทำได้
แต่ผมชอบนะซุปเปอร์บอลอะ
ใช่ครับเป็นการพูดที่แบบว่าเขาทำให้ทุกคนเห็นได้บางคนคิดว่าขี้โม้เกินไปบางคนคิดว่าแบบแบบสำหรับคนข้างนอกนะพี่สำหรับคนข้างนอกที่แบบว่าบางคนไม่ไม่ไม่ดูมวยอ่ะ
อืม
แต่มันเป็น character เป็นจุดขายของพี่เขาแล้วพี่เขาก็ได้ทำให้เห็นหลายๆครั้งในหลายหลายๆไฟต์ไงครับเพราะว่ามันก็ไม่มีใครหรอกที่ว่าจะบอกว่าตัวเองแพ้
อืม อืม
<laughs> จะบอกว่าตัวเองสู้ไม่ได้
อ่า อ่ามันมีไหมก่อนต่อยผมสัมภาษณ์เลยผมว่าผมแพ้ครับ ผมว่าผมแพ้พี่เชื่อผมไอ้ที่ไม่เก่งผมแพ้ผมแพ้พี่ผมแพ้แน่มีปะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี
แต่ในใจมีไหมคิดว่าสู้ไม่ได้มีไหมในใจ
เอ่อสำหรับผมนะผมไม่มี
คุณคุณเก่งอยู่แล้ว
อยู่บนเวทีถ้าไม่แบบสู้ไม่ได้ยิงก็ต้องสู้ให้หมดก่อนอ่ะแพ้ชนะช่างอ่ะต่อให้สู้ได้หรือสู้ไม่ได้ก็สู้สู้ไปก่อน
แต่ผมเป็นคนดูมวยบางทีผมดูออกนะสมมติแบบคนเจอคนเนี้ยโอ้โหอีกคนนึงเก่งแต่แบบแบบซุปเปอร์เล็กเนี่ยมั่นใจแล้วว่าชนะแต่บางคนผมดูโอ้โหแบบพวกไอ้นี่เก่งอะซิงกิตอะเมื่อก่อนอะโอ้โหเก่งอะ
เก่งใช่ครับเขาเก่งเขาเก่งอย่างเขาเป็นเอ่อคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเขา
ดูชนะยากอะ
step เข้าออกเขาเก่งการออกอาวุธเข้าออกการโจมตีเขาการป้องกันตัวเขาเร็ว
เออ แล้วแบบซุปเปอร์เล็กเนี่ยมีอยากได้เข็มขัดอื่นบ้างไหมแบบเหมือนโม้แบบซุปเปอร์บอลไหมซุปเปอร์บอลเขาบอกว่าเขาอยากได้ตัวเข็มขัดนั่นใน ONE อะตอนนั้นยังไม่ได้เข็มขัดเลยนะ แต่ผมก็จะเอาตัวเข็มขัดนะตอนนั้นละแต่ยังไม่ได้สักอันเลยคุณมีไหม
มีครับมีผมก็มีเพราะว่าอย่างผมเองผมก็แบบเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งแล้วผมไม่เคยชกคิกบ็อกซิ่งผมมาได้คิกบ็อกซิ่งผมชกมวยไทยมาผมมาได้มวยไทยเงี้ยผมก็อยากแบบอยากลองไปอย่างอื่นบ้าง
อ่า เป็นไอ้ไอ้นั่นเหรอไป
เอ็ม เอ็ม เอใช่
เอ็ม เอ็มเอ อยากลองไหม
ก็อยากลองครับอยากลองอยากลองดู
อ่า
เป็นแบบกติกาผสมอะไรเงี้ยก็อยากลอง
อู้แต่ถ้าตอนนี้ตั้งแต่ ONE มีมาเคยมีใครมีสามเข็มขัดยัง
มีครับ
ใครครับ
สแตม
แต่อาภิวัตแต่อาภิวัต
สแตมแฟเทค
อินพนักร้อง เอาแซมอ่ะ
ใช่ครับ
เข็มขัดอีกอันนึงที่อยากได้คือ เอ็ม เอ็ม เอ
ก็อยากลองครับอยากลองมันมันไม่ง่ายหรอกแต่ว่าเราอยากลองเฉยๆรุ่นแบนตัมฟาบิชิโอครับ
อ่า อ่าแล้วตอนนี้ใครเป็นแชมป์อยู่ เอ็ม เอ็ม เอ อ่ะ ของฝรั่งแต่ว่าต่อย เอ็ม เอ็ม เอ มันยากไหมเพราะมันมีรัด
เคยไปลองไปลองซ้อมดูเคยลองซ้อมมันก็แบบมันก็เหมือนมวยไทยเหมือนกับที่เราชกมวยไทยเหมือนกับที่เราชกเอ่อคิกบ็อกซิ่งครับเพราะว่ามันก็มีการมีแก้เหมือนกันหมดแต่แค่อยู่ที่เราจะเรียนรู้ได้เร็วขนาดไหนแค่นั้นเอง
แล้วคิดว่าจะลงไหม เอ็ม เอ็ม เอ อยากลองสักครั้งไหมในชีวิต
อยากลองอยากลองครับอยากลองเพราะว่าผมก็ยังคิดอยู่ว่าผมอยากลองในสิ่งที่ผมไม่เคยลอง
อ๋อ
ในรูปแบบการชกมวยอะไรเงี้ยครับ
แต่ดูเรียบร้อยนะชีวิตมีเสเพบ้างไหมซุปเปอร์เล็กเสเสเพบ้างไหม
มี มี
ไปเที่ยวไหมมีไปเที่ยวไหม
เที่ยวครับเที่ยว
เที่ยวคือไปแบบว่าตามผับตามบาร์มีไหม
เวลาชกเสร็จเวลาอะไรก็เที่ยว
เวลาชกเสร็จเนี่ยเราจะพักกี่วันแบบว่าพักเลยไม่อะไรเลย
ถ้าแบบเป็นพักเลยก็ประมาณสามวัน
โอ้ยน้อยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็แบบว่าจะเป็นแบบประมาณส่วนหลังจากสามวันที่ไม่ทำอะไรนะถ้าแบบหลังจากสามวันนี้ก็ไปเที่ยวบ้างไปเตะบอลไปอะไรไปหมด
เพราะว่าโอ้โหตอนนี้เป็นแชมป์สองเข็มขัดแล้วมีแบบว่าไปแบบว่าไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนอกมีจีบยงจีบหญิงมีนะมั้งไม่มี
ไม่มีครับไปลงไป
เรียบร้อยนะเออ เรียบร้อยอ่ะเนาะกูเป็นเขาแล้วกูผ่านแล้วเนาะ มันแล้วอะต่อยทีนึงได้เป็นสิบล้านนะเนาะ
ครับ
เนาะเคยคิดไหมว่าวันนึงแบบโหจากร้อยห้าสิบบาทวันนึงจะต่อยได้ทีแบบโห ความมันเออผมอยากรู้ความรู้สึกมันเป็นไงตอนที่เขาบอกว่าโอ้ซูเปอร์เล็กเอาไปเลยโบนัสความรู้สึกเป็นไง
ไม่ มัน ไม่เคยคิดเลยพี่มันไม่เคยคิดเลยว่าเป็นเด็กบ้านนอกที่ไม่เคยได้จับเงินล้านพอวันหนึ่งแบบเขาประกาศให้เราเงี้ยครับแล้วแบบค่าตัวไม่ว่าจะเป็นค่าตัวไม่ว่าจะเป็นโบนัสอะแล้วแบบมันพูดอะไรไม่ออกอะมันเหมือนฝันไปเลยเงี้ยแบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือมันพลิกเลยอะแบบว่าเรามีโอกาสได้จับเงินล้านเรามีโอกาสได้แบบสัมผัสในเงินล้านเนี้ย
อ่า อืม เออ ครับ
ซึ่งไม่เคยคิดมาก่อน
แต่ว่าคุณก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็นอนนอนที่ค่ายอะไรเงี้ยเหรอ
มันอยู่ที่นี่แหละครับ
จริงเหรอทำไมไม่ไปแบบซื้อบ้านใหญ่ๆอยู่ซื้อคอนโดซื้อ
ไม่อยู่กับแม่บางครั้งก็กลับบ้านไปหาแต่แม่ทำบ้านให้แม่แค่นี้เอง
ที่บุรีรัมย์เหรอ
ใช่
ไม่มีเอาเงินไปใช้แบบส่วนตัวแบรนด์นงแบรนด์เนมซื้อไหมไม่
ก็ไม่มี
เออดีเหรอน่ารักนะ
ไม่ค่อยมี
ไม่ซื้อรถสปอร์ตไม่ซื้ออะไรเลย
ไม่
เหรอ
ครับ
อ่ะผมยืมตังค์เลย <laughs> มีไหมอ่ะเป็นนักมวยแล้วได้ตังค์เยอะเนี่ยมีเพื่อนมายืมตังค์เยอะไหม
ไม่มีครับส่วนมากมีแต่ยืมเพื่อนส่วนมากมีแต่ยืมเพื่อน <laughs>
<laughs>
จริงจริงก็อ่าใช่ครับก็อย่างเพื่อนอยู่ด้วยกันเงี้ยบางครั้งก็แบบยืมบ้างอะไรบ้างแต่เพื่อนก็ให้นะ
เหรอ อ้าว อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามีเงินก้อนอะไรเงี้ยก็เออเดี๋ยวให้คืนอะไรเงี้ย
เพื่อนซีของซุปเปอร์เล็กคือใครอ่ะถ้าเป็นแบบว่านักมวยเพื่อนซีเรา
เพชรพนมรุ้งครับ
ต่อยกันมาตั้งแต่เด็ก
ไม่ครับเพื่อนซี
อ๋อเพื่อนซี
ใช่ก็ชกในอีกรายการหนึ่งก็แชมป์โลกเหมือนกัน
แล้วงี้ความฝันของเราคืออะไรนอกจากอยากเป็นแบบว่าไปต่อยกับกับใครไหมมีแบบนักมวยที่เราอยากต่อยที่สุดไหม
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีเลยเพราะว่านอกจากแบบทางทีมเขาจัดให้ชกก็ชกหมดครับ
แต่อยากเห็นต่อยกับ รถถัง
รถถัง ก็มีโอกาสครับมีโอกาสถ้ามันอนาคตอ่ะมันมีโอกาสแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ก็แชมป์ว่างอยู่มีโอกาสมีโอกาส
มัน มันมากแล้วคุณอยากขยับน้ำหนักไหมไม่ไม่อะไร
คิดว่านะคิดว่าแค่นี้พอครับคิดว่าหกสิบห้าพออยากมาแบบจริงๆผมอยากโฟกัสที่ในรุ่นหกสิบห้ามากกว่าหกสิบเอ็ดนะตอนนี้เพราะว่าเหมือนในหกสิบเอ็ดผมก็แบบผมก็ชนะมาขาดแค่ไม่กี่คนคนสองคนเงี้ยก็อยากแบบโฟกัสในที่หกสิบห้าอย่างเดียวนะตอนนี้แต่ว่าในเมื่อเราเป็นอ่าสองเข็มขัดเงี้ยเราต้องแบบแบ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม แบ่งให้ดี
ใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าการทำน้ำหนักมันยาก
แล้วงี้โอ้โหงี้เราก็ต้องลุ้นนี่ว่าแบบต้องมีผู้ไอ้ผู้คู่ท้าชิงมาเอาเราอยู่เรื่อย
ก็มีแน่นอนพี่เพราะว่าเราเป็นแชมป์ก็เหมือนกับตอนที่ผมยังไม่เป็นแชมป์อ่ะผมก็อยากได้แชมป์จากคนนี้ผมอยากต่อยก็เหมือนกันตอนนี้ผมเป็นแชมป์คนก็อยากชกกับผมต่อย
ๆอ่า แต่คุณน่าไปต่อยนี่นะผมดูคลิปแบบมันจะมีพวกไอ้พวกญี่ปุ่นหล่อๆเยอะต่อยแม่งเลยดิ มันมีเยอะนะพวกญี่ปุ่นหล่อๆอ่ะผมดูคลิปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ในโอ้โหแอคจังเลยมึงหล่อๆพวกหล่อๆเลยอ่ะ
เยอะเยอะ
ใช่ไหม
ใช่ครับทุกวันนี้มวยญี่ปุ่นก็เข้าในรายการวันเยอะด้วย
เออทำไมนักมวยญี่ปุ่นหล่อหล่ออย่างเวลาเจอคนหล่อเนี่ยทำให้แรงเราเพิ่มขึ้นไหม เจอนักมวยหล่อๆมีไหมแรงเพิ่มขึ้นไหม
มีแต่หมั่นไส้นะพี่มีแต่หมั่นไส้นะพี่
เออใช่ใช่ป่ะไอ้พวกหล่อๆอ่ะ
ใช่มันมี มันมีมีมีจริงๆมีมีจริงๆแบบบางบางบางจังหวะเราชกกันแบบเขาทีมหน้าเราอะไรเงี้ยมันมันมีแบบโมโหอะโมโหในใจอะแบบแพ้ชนะช่างขอคืนแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยไม่มีจริงๆครับ
อ่า อ่า เคยเยาะเย้ยคนอื่นไหม
ไม่เคยครับ
นักมวยน่ะจังหวะต่อยกันบนเวทีมีคุยกันบ้างไหมเฮียเจ็บเจ็บเบาเบา
ไม่มี
เจ็บเจ็บเจ็บเบาเลยเบาหน่อย
มีแต่ อย่างมวยไทยอาชีพมีเพราะว่าแบบมันชนะขาดแล้วอะไรแล้วไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยพอพอแล้วพอ
อ๋อเหรอ อ๋อแล้วคืออีกฝั่งคุยเหรอ
เราบอกเออพอแล้วพอแล้วพอแล้วอะไรจะเป็นประมาณนี้
บอกว่า อ๋อเพื่อนบอกเราบอกเพื่อนเนี่ย
อ่า
บอก
พอแล้วพอแล้ว
แล้วแล้วถ้าจะบอกบอกพอแล้วเพื่อนบอกเออโอเคโอเคพอแล้วมันเตะเราทำไม
ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าคือแบบส่วนมากก็กระซิบบอกว่าเออพอแล้วไม่ต้องเข้าแล้วอะไรเงี้ยมันเจ็บตัวอะไรเงี้ย
จังหวะกระซิบนี่คืออะไรจังหวะกอด
จังหวะกอดใช่
อ๋อแสดงว่านักมวยที่กอดนี่คือคุยกัน
มีครับมี
ใช่ป่ะจังหวะกอดนี่คือ
มี มีครับมี
คุยกัน
ใช่
เคยคุยไหมแบบเลิกต่อยไปไหนต่อวะ
ไม่เคย
อ่า
ไม่เคยครับ
อ่าอยากรู้ว่าสมมติถ้าผมเป็นเป็นเพื่อนเขาว่าต่อยอะเล็กเจ็บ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  แล้วกูมึงชนะก็ได้มึงอย่าต่อยคนน็อกกันวะมีเพื่อนขอไหมแบบขอว่าอย่าน็อกเพื่อนเบาๆได้ไหม
ไม่มีครับถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีเลยเพราะว่าส่วนมากบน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 เวทีเขาจะเต็มที่ทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยคือแบบการล้มมวยคืออย่างเมื่อก่อนก็เซียนเขารู้
อ่า อ๋อดูออกเลยเหรอ
ก็เขาก็จะแบบเหมือนไม่ออกอาวุธบ้างเหมือนไม่สู้บ้างอะไรเงี้ย
บางคนโดนต่อยเฉียดๆแต่ล้ม
ใช่ครับก็มีมีมี
อ่าแสดงว่านักมวยถ้าเกิดล้มมวยเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ร้ายแรงที่สุดของอาชีพนักมวยไหม
ของอาชีพนักมวยใช่ครับอย่าทำดีกว่า
สมัยเด็กๆเคยมีคนมาจ้างเราล้มมวยไหมสมัยก่อนเหรอ
มี ให้บ้านให้รถมี
อ่าก็รถก็บ้านที่เราอยู่บ้านหลังหลังนี้ไหมหรือไม่
ไม่ครับไม่
หลังรถคันนี้เบนซ์
ไม่ครับก็
เขาจ้างเยอะไหมเหรอจ้างล้มมวยเขาจ้างเยอะไหมจ้างจริง
ก็ตอน เยอะครับพี่บ้านรถแล้วก็เงินสดแต่ว่าก็เคยปฏิเสธสองครั้งถ้ามาคุยเรื่องนี้ไม่ต้องมาคุยกับผมหรอกไปคุยคนอื่นเลยอะไรเงี้ยผมอย่างนี้
แล้วแล้วเวลาเขาส่งคนมาคุยเขาส่งมายังไงมาเงียบๆคนเดียว
ใช่ครับก็เหมือนเดินเวลาเราอยู่คนเดียวหาจังหวะแบบเข้ามาคุย
เบนไหมเบน
เอาครับ
ที่บ้านยัง
ยังไม่มี ครับก็ใช่ครับก็จะมีแบบเดินเข้ามาแบบเออเป็นไงบ้างอะไรมาซ้อมไงงั้นเงี้ยก็มีครับ
อย่างนี้เหรอ อ่า โอ้แฟนเหรอ
นะครับ <laughs> แฟน
โอ้โหสวัสดีครับโอ้แฟนสวยนะสุดยอดนะ
ขอบคุณครับ
แต่โหไอ้เหี้ยต่อให้นักต่อยมวยเก่งแค่ไหนแฟนมาหงอทุกคนอะ นี่ทำไมผู้ชายเรามันต้องหงอว่าเจอผู้หญิงนะหงอทุกคนเลยนี่ตี
ให้เกียรติให้เกียรติ
นะแฟนแฟนมาปุ๊บ ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะแต่แบบ นะทุกคนเลยผู้ชายเป็นหมดนะไอ้ไอ้ถังก็เป็นนะ
ใช่ใช่
เป็นหมดไอ้ถังน่ะพอแฟนไม่อยู่หนักมากเลยพอแฟนมา เนาะ เนาะ
จริงแล้ว
เออทำไมวะผู้ชายอะ
ให้เกียรติให้เกียรติใช่ครับให้เกียรติ
ให้เกียรติใช่ไหม ยังไงก็ได้รบกับใครก็ได้แต่รบกับแฟนนะไม่มีทางชนะ
สู้ไม่ไหว
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ยังไงก็สู้ไม่ไหวหรอกสู้แฟนนะ
ต่อให้ถูกขนาดไหนก็ผิดอยู่ดี
ใช่ไหมล่ะแสดงว่าอย่างเงี้ยเคยแบบจะไปต่อยมวยแล้วทะเลาะกับแฟนนะ
เออไม่มีครับ
อืม
ไม่มีเพราะว่าคือเหมือนต้องเข้าใจด้วยอะไรเงี้ย
แล้วพอเอ้ยเดี๋ยวน้องต้องซ้อมอีกทีสี่โมงเย็นนะป่ะ
ใช่ครับสักพัก
เนาะช่วงชีวิตนักมวยวันนึงต้องซ้อมกี่ชั่วโมงอะน้อง
ก็ซ้อมเช้าเย็นครับเช้าเย็นก็จะแบ่งประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงตอนเช้าก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งตอนเย็นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วแต่ตารางการซ้อมถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ไม่มีตารางเหมือนทุกวันนี้ครับเพราะเมื่อก่อนก็จะติดกระสอบเตะเป้าเล่นเชิงเล่นเชิงปกติแต่ว่าทุกวันนี้ก็จะมีตารางจัดตารางการซ้อมขึ้นมา
หนักมากอะนะ อ๋อ เอาอาหารต้องคุมไหม
คุมครับสำคัญเลย
แล้วอย่างนี้คิดว่าเราจะต่อยไปถึงอายุเท่าไหร่อะน้อง
เอ่อสำหรับผมอยากชกไปเรื่อยๆ
อยากต่อยมวย อืม
ชกไปเรื่อยเพราะว่าตัวผมเองก็แบบมีไอดอลหลายคนเงี้ยอย่างเช่นพวกพี่แสนชัยเองพี่บัว
โอ้พี่สัญญาเก่งเนาะ
ใช่พี่บัวขาวเองเขาก็ยังอายุสี่สิบแล้วสี่สิบต้นๆแล้วเขาก็ยังแบบยังยืนพื้นอยู่ในรูปแบบมวยไทยยังโชว์ให้ทุกคนได้เห็นบนเวที
อืม อ่าโอเคเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวสี่โมงเดี๋ยวซูเปอร์เล็กต้องซ้อมนะครับเป็นกำลังใจให้จะต่อยวันที่เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสี่มกรา
มั่นใจไหมกี่เปอร์เซ็นต์ครั้งนี้
ก็เอาจริงๆผมมั่นใจนะผมมั่นใจแล้วว่าผมแบบเอ่อมั่นใจมากด้วยแหละผมก็คิดอยู่ในใจว่าเอ่อถ้าไม่เป็นในรูปแบบเอ่อของวันนะถ้าให้ผมชกแบบชนะผมเชื่อว่าผมชกได้ชนะสบาย
อืม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูซูเปอร์เล็กนะครับป้องกันแชมป์กัน thank you มากครับน้องชายแล้วเดี๋ยว
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณ
วันหลังไว้มาหาไปนะอยากชวนออกรายการพร้อมกับรถถังพวกตะวันฉายอะไรเงี้ยนะ
ครับ ได้ ครับผม
สรุปว่าขี้โม้สุดคือซูเปอร์บอล ใช่ไหม
ใช่
โอเค
พี่โมแบบมีสาระ
ได้โอเคน้องชาย thank you นะ
ครับขอบคุณมากพี่ผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสู้นะครับโอเค
ขอบคุณครับพี่
จ้า